Channel นะครับตอนนี้
俺は強者しか認めねえ。
สังเกตอะไรกันไหมจ๊ะ กรอบเหลืองหกตัวแล้ว และตอนนี้พลังก็ถึง เก้าแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยหก และตอนนี้มันมีดวงอาญาสุดยอดมาแล้ว อัปเดตตอนวันนี้ วันนี้สดๆร้อนๆเลยเมื่อกี้ วันนี้เพิ่ง
俺は強者しか認めねえ。
ของเนี่ย ประมาณนี้เลย ไม่ได้อัปเกรดอะไรเพิ่มเลย
俺は俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。
แป๊บนึงนะ ว้าว ใจหมด เนี่ย ไอดวงอะไรเนี่ยสุดยอดเนี่ย อย่าค่อย ที่นี่ มาดูไฮไลท์ของเรา
俺は強者しか認めねえ。
อะตอมิกกำลังจะได้ขึ้นแล้วแป๊บนึงนะ ไม่ต้องดีกว่าค่อยพรุ่งนี้ วิ่งมาตรงนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้ ขอสู้ก่อน อันเนี้ย รีบคนสุดท้ายเลยนะ <laughs> ไม่ได้ตีตอนเที่ยง ตอนเที่ยงไม่ได้ตี มา เดี๋ยวมาเรามาดูไฮไลท์อะตอมิกที่ปาดโคตรของโคตรแรงเลย ให้ติดที่ไป อะตอมิก มันยังไม่ติดคี โอ้ย ตอนนี้ลูกแขนร่วงมาจากพระเด็กเพื่อให้มันแรงขึ้น ลูกแขนร่วงมา
เพิ่งปั่นหมายผักใหม่เนี้ย ไม่เย็นเลยเหรอ
อะตอมิกซิซึม
ดำเหม็นเลย
แป๊บนึงไม่ตีกระดูกหักใจเย็น ติดเผาไม้ก่อนให้ติดทุกสถานะ มันจะได้แรงๆ เอาสุดท้ายตัวเลย โอ้โหคือเลือดแรงมากนะ ตีธรรมดา ตุ๊บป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 ุ๊บอะไร อ่าไอ้นั่นจะแตกแล้ว ลูกแขนรู้มาจากพระเด็กกันเลยลูกแขนรู้มาจากพระเด็ก ในคลิปเตรียมของขยี้ด้วยอะตอมิก ครึม อาตอมิกตอนนี้ยังปั้นไม่ได้สุดมาก มาดูดิว่าแทงท็อปจะติดไหมติดไหมไม่ติดสักอย่างเลยโอ้โห ตีธรรมดาไปเอาจะตีเอาให้ตำบัตรก่อนแล้วก็ตีธรรมดาไป ฟุกิตีธรรมดาไปเพราะว่าไม่มีมานากอริบอส แรงอยู่นะรัวแขนรัวมาจัด อาตอมิก
アトミックジャン
กระดุม ต่อยหมัดเดียวไป ฟันธรรมดาไป ตีธรรมดาไป ตีธรรมดาไป ลงกด ลงกดหายใจตกสุดหนึ่ง ไอ้จะตายหมดแล้ว ตีธรรมดาก่อน อะตอมิกคิซึม ตีเฮตีเฮอ่ะอาชูราไม่ได้ตี ไม่เป็นไร กี่อิวเลือดไป พายุนรก เออให้โลมาหน่อย ตีธรรมดาจากเด็กตีธรรมดาให้ติด อะตอมิกไปประมาณไม่ได้ผมไปยี่ ตีธรรมดาไปของแรงอยู่นะ เอ้ยไม่ได้ตีธรรมดาอันตี ธรรมดาไป อะตอมิกได้โจมตี ฟูบุกิมีแต่ เลือด เรียบร้อย คามาเตอร์จะแตก ตีธรรมดา อะตอมิกคลึม แห่งทอมมาเตอร์อันติ แห่งทอมมาเตอร์อมรัก อ่าอ่ะ ฟูบุกิตีธรรมดา อ่าปริบาสตีใส่ไอ้นั่นให้ตาย จำชื่อไม่ได้ ลูกแขวรัวมาจากพระเด็ก ฟันธรรมดาไปแรงกว่าตั้งเยอะเลย ทำไมไม่ใช่ทีมหมู่ ลงกดหายใจ ตีแรงๆหน่อยสินี่เหรอบอสกอริบาสอะ บอสตัวมันยังเอาไม่รอดเลยแม่ง ฟูบุกิทีธรรมดา โกริบาสตีธรรมดาใส่จักรเด็ก อะตอมิกคริซึม ตำนานเออปากโคตรเบา เพราะไม่ติดสตัน ลงกดหายใจ ติดค่ะ ตอนนี้ก็ตีเอ้ย สติสสติใหม่ คู ตอน
เป็นยังไง เล่นโอลิมปิกเล่นโอลิมปิก
เดี๋ยวจะเอาเป็น อันนี้มาด้วย เปลี่ยน เปลี่ยนให้สักหน่อย เราจะเอาอันนี้อันนี้
นอนละ
เอาแบบนี้ดีกว่า
นอน
คือเราจะ คือเราจะเอา เอา เอาอะตอมิกเนี่ยตีธรรมดาก่อน จากเด็กจากเด็กให้ติดผลไคจี้ ติดด้วย อะตอมิกไปเลยอะตอมิกคิซึมอะตอมิกไปไปเติมพีผลขยี้ด้วยโจมตีอัตราคีด้วย กันธรรมเตอร์ตีธรรมดา ราชาใต้ดินอันตีเลย ราชาใต้ดินพิโรธ วันนี้ราชาใต้ดินก็ปั้นสุดในระดับหนึ่งแล้ว อะตอมิกปาธรรมดาอะชุราคาบุโตะตีธรรมดา ฟูบุกิตีธรรมดา โกดิบะตีธรรมดา อ่าไอ อะไรนะ ราชาใต้ดินตีธรรมดาไปให้เพิ่มเลือดตัวเอง รัวแขนรัวมาจากพระเด็ก ก็โกริบะ ไม่ติดอะไรเลย อะตอมิกคิซึม จะทำมาสเตอร์อันตีเลย ตีธรรมดาเพื่อเพิ่มเลือด เซโล จะได้ไม่ตายบ่อย ลูกเกดตีธรรมดาเพราะไม่มีมานานแล้วมานาหมดเกลี้ยงแล้ว ลมกดหายใจสดชื่น อาจูไรยังมีโล่อยู่เหรอ เฮ้ยแต่ก็ตายแล้วนะ ไหนเรื่องมันก็หลดนะ ไม่รู้แค่เอาเอามาดีกว่า อะตอมิกปัดไปอะตอมิกชิซึม ติดผลขยี้ด้วยติดคลิด้วย ต่อยธรรมดา ตีธรรมดาไปเพื่อเพิ่มเลือด อะตอมิกตีธรรมดาอาชูราต่อยธรรมดา ฟูบุกิตีธรรมดา ติดคิ เอามาทำไมมันไม่อยู่ในเธอแล้ว ตีธรรมดาไปเพราะว่าไม่อยากให้ใช้อันติ จะได้เก็บไว้ให้ อะตอมิกคิซึม ที่ชอบมอเตอร์ ต่อยธรรมดา เอาชาร์จที่ตีธรรมดาที่เต็มแล้วก็จะเต็มแล้วเอาตอมิกปัดไป เฟียโรมัดฮุกอาชูล่าคาบุโตะอืมเลือดเพิ่มมานิดเดียวเองอาชูล่าตัวทำไมต่อยเบาจัง ลงกด ลงกดหัวใจสดชื่น อ่ะตัวแขนรู้มาจากพระเด็ก ที่ผมกระยี่ อาตอมิกปาดไปอาตอมิกคริซึม ไปธรรมดามาฟันธรรมดาไป ต่อยธรรมดามาฟันธรรมดาต่อยธรรมดา ฟุกิ ตีธรรมดา ให้ลมพายุปู ไม่อาชูล่าแตกแล้ว เฮือ ตีธรรมดาอาตอมิกคริซึมปาดไป ไอราชาใต้ดินเนี่ย ใต้ดินพิโรธปะ ไปหิวเลือด ตีธรรมดา เอ้ยแต่แต่อาชูล่าคาบุโตะตายเทิร์นห้านะ ได้อยู่ อู้หูเกือบตายฟันธรรมดาไปก่อน ตีธรรมดา อะตอมิกคิซึมปัดไปอะตอมิกคิซึม นะครับตีธรรมดา อาจจะได้ดินปาดธรรมดาเบามาก แต่ก็เพิ่มเลือดดีอยู่ ฟูกิตีธรรมดา เออตัวมอเตอร์แตกกันเกือบตายหมด ตีธรรมดา อะตอมิกปัดไปอะตอมิกคิซึม ฟูกิตีธรรมดา ลงกดไอใจสดชื่นโอ้แรงอยู่มากแรงมากเลยแหละ ตีธรรมดาอะตอมิกปัดไปอะตอมิกคริซึมคริซึม ปัดไปโอ้โห ตองศูนย์ เสือ ฟูบุกิอีธรรมดากัด อะตอมิกคริซึม ตีธรรมดาฟูบุกิ น่าจะตายไม่น่าตายเพราะมีโล่ช่วยอยู่นิดนึง โอเค วิเทิร์น ฟุตสิไม่ สิบ พูดแล้วมัน คือเรื่องของมันดี เออได้ยัง ยังไม่ได้อ๋อเนี่ย มันจะได้มันจะได้ออฟของฟ้าด้วย แต่ไม่เป็นไร เป็นยังไงก็บ้างกับเอาอะตอมิคไปตีบอส บอกเลยว่า ภาคเกินคอ แตกแน่นอน ขอรับของก่อน ขอรับแบบ จะมีบอสใหม่ๆมา จะมีบอสใหม่ๆมาจะไป ให้มันขึ้นขึ้นเยอะกว่านี้หน่อย อันนี้ยังเบาไป เอ้ย ตอนจบเราทำแบบนี้ดีกว่า เดินไป ด่วน นี่มันให้เล่นตัวฟรีทั้งหมดเลยนะเราจะเล่น สายทีมที่ <laughs> ยังไงอะ แบบเนี้ย เอ้ยมีตัวนี้ด้วย ซีโฟ เฮ้ยซีโฟมันเข้ามาได้ไงอะ ซีโฟมันเข้ามาได้ยังไง งั้นเพราะฉะนั้นก็ใช้คอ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  ซูมี่แมน อ้อมสายอาวุธสามตัวงั้นกดไปก่อน สายอาวุธสายอาวุธ ใส่ประกันแสง นี่ แล้วก็ มัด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  มัดหนึ่งตัว เอ้ยมันต้องมีโล่ด้วย งั้นก็ ตัวนี้ไปเลยจะได้โล่เยอะๆลูกเตะราชันไอ โอ้โอ้แล้วผิดอีกแล้ว เอามารับลูกเตะราชาเลยงอนและ ผิดผิดได้ยังไง ฟังเขาฟังเราเปิดไปก่อนเลย ไปมอไปก่อนเลย ใส่ ลูกชิ้นต้ม ไปอย่าชิงชูชิดคู่ ตุ้ม ไม่มีตัวตายสักตัวฟังเขาเพิ่มเลือดกลับมาด้วย หมัดโกแคสึฟังเขาเปิดกลับมา แรงมาก แฟนประกาศแฟนประกันแสงจิ้มต่อ ไปมาจากกาโร่ฟังเขามา หูหูตีน้องตาย และเราจะพ่ายแพ้เหมือนเดิม เข้มมาแค่อยากลองซีโฟ เปล่า พร้อมกับมาบอกว่าซีโฟมันมาตอน ซีโฟปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ซีปลดขยี้ โคตรโกง ต่อยธรรมดามา ตีธรรมดามา ซีโฟ บอกกูนี่ เตะราชันใส่ซีโฟแน่นอน โอ้ช้ากดข้ามเลย โอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเหนือ Channel ด้วยเอามาบังสิ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า